สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่สถานีขนส่งกาญจนบุรีนะฮะ ออกจากกรุงเทพมาเมื่อตอนเช้านี้ตอน6 โมง คงยังจำกันได้นะที่นี่ถ้าเกิดว่า ใครที่เคยได้ดูคลิปป้อมปี่เป็นเส้นทางเดียวกันนะฮะ คือเส้นทางที่จะไป สังขละครั้งก่อนนี้เราหยุดที่ป้อมปี่แต่วันนี้ จะเดินทางตรงไปที่ สังขละเลยเราจะไม่แวะระหว่างทาง จะไปดูสะพานมอญกินบรรยากาศยามเช้านะฮะไปถ่ายรูปเล่นกันนิดนึง สำหรับใครที่อยากรู้ว่าเดินทางยังไงลองย้อนกลับไปดูในคลิปป้อมปี่นะฮะจะมีวิธีการเดินทางอยู่ ครั้งก่อนนี้ไปรถบัสนะฮะคราวนี้ก็จะใช้รถตู้กาญจนบุรี ด่านเจดีย์ตรงนี้ไปถึงเกือบจะถึงสะพานมอญเลยนะตามที่เขาแจ้งไว้ตั๋วก็ราคาอยู่ที่100 180 170 บาทนะฮะ นี่รถตู้นะครับด่านเจดีย์ รถหยุดเติมแก๊สนะฮะ ตอนนี้ก็ เข้ามาจะไม่ถึงทองผาภูมินะครับ อีกสักแป๊บหนึ่งน่าจะถึงทองผาภูมิแล้วก็เลี้ยวเข้าไปยังสังขละ อากาศดีนะฝนตกมันดีอย่างหนึ่งตอนเวลาออกเดินทางหน้าฝนนี่ก็คือว่า เราจะเห็นเลยว่าต้นไม้เนี่ยจะเขียว เขียวหมดเลยนะ เนี่ย รถตู้แวะที่ตลาดทองผาภูมินะฮะ ฝนจริงๆเลยนะอากาศดีมีฝนตกด้วย หมอก ฝั่งด้านนู้น ครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงอำเภอสังขละบุรีแล้วนะฮะ จากนี้ไปก็จะต้องไปหาที่พักก่อน ที่พักอยู่ใกล้ๆกับตัวสะพานซึ่งพี่ที่วินรถตู้เขาบอกว่าจะต้องไป อาจจะต้องต่อวินไปนะฮะเพราะว่าเดินอาจจะไกล แวะเติมพลังกันนิดนึงก่อน หาอะไรกินกันนิดๆหน่อยๆคือ อีกสักครู่นี้จะต้องเดินทางไปที่ รีสอร์ทที่พักนะฮะผมได้จองผ่านอินเทอร์เน็ตไว้ อยู่ใกล้ๆกับ ช่วงบริเวณ สะพานมอญพอดี ตอนเช้าน่าจะตื่นมาถ่ายรูปตรงนั้นได้ กำลังไปที่พักนะฮะ นั่งวินลุงก็พาไปส่ง ตลาด นี่ตลาดสังขละเหรอ
นี่ตลาด
ตลาดสังขละบุรี
บางไทย วังมอนอยู่ทางนู้น
อ๋อ
บ้านลงของมอน
อ๋อครับ
วิ่งซะแบบนี้
ในที่สุดก็มาถึงหน้าที่พัก แล้วนะฮะ ก็บรรยากาศรอบๆฤดูฝน work ดีนะฝั่งด้านนู้นวิวสวยอ่ะ เราเข้าไปดูห้องพักกันก่อนดีกว่า ว้าว ใช้ได้เลยอ่ะ ก็สวยดีนะ คือปกติจะนอนเต็นท์นะทริปนี้เป็นทริปที่เรา <laughs> เลือกที่จะไม่ใช่เต็นท์เพราะว่าฝนตก ฟืด ไม่ธรรมดาเลย <laughs> นะ ไม่ต้องออกไปไหนละ ชิลแล้วกู กำลังจะเดินทางไป ขึ้นเรือเพื่อจะไป วัดนะครับมีป้าแกร่วมแจมทริปไปหนึ่งคน ฝนก็ลองตกปล่อยๆตลอดแต่ผมว่าพรุ่งนี้อาจจะตกหนักกว่านี้ก็ได้ คนเยอะไหมลุงช่วงนี้
นี่ขนาดฝนตกนะเนี่ย
ใช่ผมว่ามันอากาศดีนะกำลังปล่อยๆกำลังใช้ได้เลยอ่ะ ใช่ใช่ ครับตอนนี้เรากำลังนั่งเรือไปนะฮะ ชื่อวัดอะไรนะลุง
ฮะ
ชื่อวัดอะไรนะครับที่เราจะไป
วัดที่เราจะไปเนี่ย
ครับผม
มี3วัด วัดวังวิเวการาม วัดมอน วัดศรีสุวรรณาราม วัดกะเหรี่ยง วัดสมเด็จ วัดไทย
ตามที่ลุงบอกแล้วผมจำชื่อไม่ได้ยาวมาก
ไปวัดที่หนึ่งก่อนเลยครับ วัดที่หนึ่งจะเป็นวัดกะเหรี่ยง วัดศรีสุวรรณาราม
วัดกะเหรี่ยง วัดศรีสุวรรณาราม กำลังดีตอนนี้ จับมากๆ กล้องเริ่มเปียกฝนแล้ว
แล้วเจดีย์พุทธคยานี่ครับจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ หลวงพ่ออุตตมะอัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกาครับ
อ๋อ
นิ้วข้อมือข้างขวาสองข้อสีขาวอมเหลืองเท่าเมล็ดข้าวสารพระธาตุนะครับ และยอดฉัตรข้างบนครับที่เรามองเห็นเป็นรูปฉัตรนั้นทองคำบริสุทธิ์น้ำหนัก 400 บาท
ทองคำบริสุทธิ์น้ำหนัก400 บาทฉัตรด้านบน
ใช้อิฐทั้งหมด 260,000 ก้อนครับสร้างเจดีย์
อิฐ 260,000 ก้อนในการสร้างเจดีย์นะครับ
และหน้าเจดีย์ที่เราวิ่งนะครับแม่น้ำสายที่หนึ่งชื่อว่าตองกะเลียต้นน้ำมาจากพม่าแม่น้ำก็ลอดใต้สะพานตรงสะพานไม้ที่เราลงเรือเมื่อกี้นี้
ครับ
หลังเจดีย์มีสายครับชื่อว่าบีที่ต้นน้ำมาจากพม่าตองกะเลียอยู่หน้าวัดปีที่เดียว
อ๋อ
สายที่3เลย
จากที่ลุงเขาบอกนะครับเมื่อครู่ก็คือว่า บริเวณตรงนี้ก็เป็น เมืองตัวเมืองสังขละเก่า พอเขาสร้างเขื่อนน้ำก็เลยขึ้น หลายๆส่วนก็เลยจมอยู่ใต้น้ำเกือบหมดนะครับ ก็เลยย้ายไป สร้างในส่วนเมืองย้ายในส่วนวัดไปทั้งหมด นี่คือโรงพยาบาลสังขละบุรีเก่านะครับตรงเนี้ย
ชื่อว่าโรงพยาบาลคริสเตียน ว่าหมอนับถือศาสนาคริสต์เขาเลยชื่อว่าโรงพยาบาลคริสเตียนแล้วหมอมาจากนอกเป็นโครงการของ
โรงพยาบาลคริสเตียน
UNHCR ครับที่มาช่วยเหลือชาวบ้าน รวมไปแล้วที่โรงพยาบาลชายแดน
อ๋อเป็นโรงพยาบาลของ UNHCR เป็นโรงพยาบาลคริสเตียนอยู่ตรงนี้
ตอนนี้ย้ายไปอยู่นู่นแล้วชายแดนบ้านใหม่ห้วยมาลายน้ำจะมีนาเมษา
ทุกๆวัดที่เราเห็นเนี่ยจะโผล่ขึ้นมา
ดาน้ำเริ่มขึ้นแล้วสิงหาขึ้นบท
ระยะเวลาแค่4 เดือนที่เราจะได้มองเห็นเพราะหลังจากนี้จะจมอยู่ใต้น้ำนะฮะระดับน้ำจะมิดตัวอาคารเลย ต้นไม้ ดูเป็นสถาปัตยกรรม ดูเป็นงานศิลปะที่ค่อนข้างจะแปลกมากเหมือนกันนะเพราะว่า เวลาน้ำขึ้นมันก็จะมิด หมดเลย แล้วก็ พื้นหญ้าเนี่ยก็คงจะเห็นเฉพาะช่วงที่น้ำลดนะ ตอนอยู่ใต้น้ำมันก็คงไม่ได้ขึ้นอ่ะ นี่ตัว วัดอีกหนึ่งวัด ที่เวลา ถึงฤดูน้ำแล้วก็จะจมหายไปเหมือนกัน เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่า สวยดีเหมือนกันนะวัด ดอกไม้ อ๋อนี่มีเป็นพื้นนะครับ เสร็จจากวัดแล้วก็ไปกันต่อนะครับ
นี่นะครับวัดวังวิเวการามอันนี้วัดหลวงพ่อตะมาเก่านะครับ
อีกหนึ่งวัดหนึ่งนะครับวัด
ข้างบนได้
หลวงพ่ออุตตมะเก่า
ไหว้พระได้
ที่ย้ายไปเป็นวัดเจดีย์ทองนู่นไง เดี๋ยวเรามาดูหลังเก่ากันก่อน จุดนี้คือจุดที่แม่น้ำทั้งสามสายมาบรรจบกันก็ถึงได้ชื่อว่าสามประสบนะผมก็เพิ่งรู้นี่พี่ก็บอกเมื่อกี้นี้นั่นหนึ่งสายโน่นหนึ่งสายแล้วฝั่งนู้นอีกหนึ่งสาย สามประสบนะ เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์เหมือนกันนะว่าการทำเขื่อนทำอยู่ตั้งไกลอ่ะ แต่ว่าเวลากักน้ำแล้วมันกินพื้นที่บริเวณที่ต้องจมอยู่ใต้น้ำเยอะแยะมากมายเลย แม้กระทั่งว่าวัดเนี่ยเราดูว่าสูงนะ ยังจมอยู่ใต้น้ำนะ สวยเพราะจมน้ำอ่ะ คือ น้ำที่จมอยู่ข้างใต้เนี่ยกลายเป็นว่า ถ้ามันไม่จมน้ำนี่มันจะสวยไหม นึกออกไหม คือมันกลายเป็นสถาปัตยกรรมที่ดู โบราณดูขลังดูอะไรขึ้นมา เพราะว่าจมน้ำเหรอไม่ใช่ แต่ก็สวยนะ เฮ้ยแต่ผมพนันได้ว่า <laughs> อันนี้ไม่ใช่ธรรมชาติสร้าง อันนี้น่าจะเป็น ชาววัยรุ่นเนี่ย <laughs> ชาวแก๊ง อาจจะมีความเชื่อนะตอนนี้เราเจอหลายที่แล้วเราไปเจอหน้าผาช่องง่อนผาแล้วก็จะเจออะไรนะเจอขอนไม้ที่ไปดามไว้ใช่ไหมเพื่อให้ความรัก มั่นคงยั่งยืนเรามาเจอลักษณะอย่างนี้ด้วยเหมือนกัน เอาสักหน่อยหนึ่ง ขอบคุณนะครับลุง
ครับผมโชคดีครับ
ก็จบไปแล้วนะครับกับทริป นั่งเรือดูวัดเก่า ในวันที่ฝน ก็มืดฟ้ามัวฝนนะแต่ก็ได้ภาพที่สวยไปอีกแบบหนึ่ง ไม่คิดว่ามันจะสวยได้อย่างนี้นะครับ ตกเย็นแล้วยังมีคนเข้ามา ถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยนะแสงไม่ค่อยมีแต่ว่า ก็ อย่างว่าล่ะ คือ ฟิลมันได้จริงๆอ่ะ มันมีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่ง ตัวสะพานนี่ ผมเคยเห็นครั้งหนึ่งครั้งแรกใน นิตยสาร ถ่ายรูปนะเมื่อหลายปีมาแล้ว จำได้ว่าเป็นของน้าสาว เราไปเปิดอ่านดูอยู่ เราไม่รู้มันคืออะไรนะเป็นสะพานไม้ที่ใหญ่มากใหญ่กว่าคนจนมา โตขึ้นเนี่ยถึงได้รู้ว่าอ๋อเขาเรียกว่าสะพานมอญที่สังขะ วันนี้ก็ได้มานะ ก็มันเคยพังไปครั้งหนึ่งแล้วมีการบูรณะใหม่ ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่ แต่ก็ยังได้ฟีลลิ่งเดิมอยู่ สังขะในวันที่ฝนตกก็เป็นอะไรที่ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ ครับกำลังรอเช็คเอาท์จากห้องพักนะฮะ ก็สำหรับทริปสังขะ แบกเป้เที่ยวหน้าฝน ฝนจริงๆลองดูนะ <laughs> เลยเนาะเปียกกันทั้งหมดเลย แต่ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ คือ ด้วยความที่มัน มีฝนอยู่ตลอดเนี่ยต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยมันจะเขียวสดชื่นนะดูสดใสตลอดเลยนะฮะ มันไม่เหมือนกับช่วงฤดูหนาวตอนแรกผมเข้าใจว่าเวลาเราไปเที่ยวช่วงฤดูหนาวเนี่ย อากาศมันเย็นจริงแต่ ต้นไม้ต่างๆเนี่ย มันไม่ได้เขียว มันจะเป็นใบไม้แห้งๆ เรียบร้อยไหมครับ เอาน้ำล้นหนึ่งกระป๋องครับ เมื่อคืนมีเบียร์ด้วยนะ <laughs> แต่กลัวตื่นไม่ไหวเลยไม่กล้าเปิด <laughs> ยังไงก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมติดตาม Subscribe กันได้นะครับใน Channel แล้วเจอกันนะครับกับทริปหน้าสวัสดีครับ